ไปดูย้อนหลังด้วย จ้า สวัสดีค่ะม.2/3 สัปดาห์ที่ 15 สัปดาห์หน้าคือ ปิดจ็อบแล้วนะ อาจจะมาทวนของเก่า เขียนโปรแกรม 3 หน้า หน้า 3 ไอวิชา วิการคำนวณนะคะ หน้า 31 33 37 ใครทำสามารถทำล่วงหน้าได้เลย แล้วก็ส่งอันนั้น 15 คะแนน ส่วนวันนี้ออกแบบหน้าที่ 5 แล้วนะคะ เกียรติบัตรรางวัลความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอหน่อย ตอนแรกบอกว่าให้ดาวน์โหลด แอป Canva ลงมือถือเลยใช่ไหมคะ หนูก็พิมพ์ว่า Canva เลย Google อะถ้ามันมี Canva อยู่ในมือถือของเราแล้ว ของเรา มือถือมันไม่มีให้ออนไลน์อะจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดแอปลงเครื่องนะคะ ทีนี้ครูอะ ส่งไปแล้วนะคะ ลิงก์ในเมลของนักเรียนอะ เมล ถ้าใครลืมเมลหรืออะไรแล้วก็ดูในโน้ตได้นะ ครูก็จะรวมแยกไปเลยว่าของใครเมลอะไรตามชื่อเลย ในโน้ตหรือใน Facebook อ่ะ ของเก่าใครส่งมาแล้ว มันจะขึ้นเตือนที่ของครูเนี่ยค่ะปนัดดารัตพลส่งมาแล้วปนัดดายังไม่ได้ตรวจ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน ใครที่แชร์ส่งเนี่ยมันจะขึ้นมาในนี้เลย แล้วก็ในเมลด้วย อ๋อพนัดดาเมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างตรวจไปแล้ว มันตอนแรกเขาจะทำสีขาวสีม่วงมาตลอด ตอนสีเขียว ตอนหลังมาเป็นสีส้ม pattern มันจะโดดนิดหนึ่งไม่ไปรวมกัน มาดู หน้าหลัก เดี๋ยวครูจะ add ห้องเรา ถ้าใครไม่มี Canva หรือไม่ได้ดาวน์โหลด ก็สามารถเข้าเมลไปตามที่ครูเชิญได้ นะคะ เดี๋ยวใส่เมลของนักเรียนห้อง2/3นะคะ ลงไปใน Canva ที่ครูจะเชิญ แบบหนึ่ง เมลของเรา2/3เนาะ เมลแรกอะที่ครูใส่ก็จะเป็นเมลครูนะในโน้ตกลุ่มคอมออนไลน์ แล้วก็ใน Facebook ของเราไปเลื่อนดูได้ เมลครูก็มีอยู่ให้ ตอนนี้ ผู้คนนะคะครูก็เชิญ ของเรามีเมลกันทุกคนแล้ว แต่ว่าขาดการเข้าเรียน เราเรียนไปแล้วตอนม.1 ถ้าเข้าเรียนนะ สามารถ เข้าไปใน Google Classroom ได้นะคะ แต่ช่องครูก็เลยเปิดช่องทางที่จะเจอกันมากที่สุดก็คือในกลุ่ม Line กลุ่ม Facebook กลุ่ม Facebook นี่ก็คืองานโพสต์ไปมันก็ไม่หายไปไหน สามารถส่งงานได้ครูเชิญเราไปแล้วนะ ไปดูในเมลของนักเรียน มาดูงานเก่าเนี่ยค่ะ ใครที่ทำจากห้องเรียนของครูงานที่นักเรียนแชร์มาหาครูจะอยู่ในหน้าของครูเลยณัฐฐาวิรนุชณัฐตะวัน นะคะณัฐพล เดี๋ยวไปดูงานเก่าของครู อันนี้ทำไปแล้วคราวที่แล้ว ตัวอย่าง ให้เพื่อน2/1เมื่อวานนะตอนบ่ายไม่ได้สอน2/4ไปประเมินอาจารย์ปอเดินมากระปิ๊กปิ๊กกระปิ๊ก ก็ให้ดูคลิปย้อนหลังของ2/1ตอนเช้าได้ หน้าปกนะคะ คำนำอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเลย ประวัติส่วนตัว หน้าละ7คะแนนเพิ่มเป็นอีก1คะแนนนะ7535จะได้ลงตัวเป็น80นะคะ ความสามารถพิเศษ เกียรติบัตรรางวัลคือหน้าที่5แล้วนะคะ ถ้าใครมีรูปรับเกียรติบัตรหรือรูปแข่งขันกีฬาอะไรเงี้ยไม่มีเกียรติบัตรก็เอามาใส่ต้องมีบ้างแหละมันมีแข่งสัปดาห์ภาษาไทยวิทย์ใช่ไหมคะคณิตนักเรียนก็ไปดู นะวิทย์นี่ของครูเป็นคนปริ้นเองแต่ยังไม่ทำยังไปเอาอันอื่นหรือไป Google Form ก็ได้ลูก Google ที่แบบสอบถามออนไลน์แล้วพอตอบเสร็จแล้วจะมีเกียรติบัตรใส่ไปในเมลของเราอะนะ ก็เอาเกียรติบัตรนั้นมาใส่ใน เกียรติบัตรรางวัลความสำเร็จความภาคภูมิใจหน้าที่5อ่านไปที่ อันนี้ครูทำไปแล้วขอดูตัวอย่างอันที่ยังไม่ได้ทำ หน้าที่5คือเปิดให้นักเรียนดูเนาะ นะงานออกแบบของคุณ นี่ Portfolio อันนี้ธีมสีส้ม เนาะ หน้าปก เราสร้างชิ้นหนึ่งแล้วเราก็เพิ่มหน้าเป็นขนาดกระดาษ A4 Portfolio หน้าปกเอารูปที่เราออกแบบเป็นตูนมี Avatar Maker มาใส่เป็นตัวเราได้ นะคะ แล้วก็ คำนำทำแล้ว ประวัติส่วนตัวทำแล้วเนาะ ความสามารถพิเศษทำไปแล้วหน้า4อันนี้เพิ่มหน้าเป็นหน้าที่5คือ เกียรติบัตร รางวัล นี่พอเกียรติบัตรรางวัลแล้วเราก็ไปที่แม่แบบด้านซ้ายมือ มันจะมีแม่แบบอัตโนมัตินะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรที่เราต้องการเราก็พิมพ์ใหม่ แม่แบบ พื้นหลัง มีเยอะเลยแหละ มันมีแบบว่าจับรูปให้เราแล้วแบบเนี้ย เอานี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ เป็นแบบเราสามารถใส่เกียรติบัตรรางวัลใส่ในนี้ได้ ค่ะไปที่เทค ก็ไปดู ฟอนต์ที่เราจะใส่ อันนี้ละกัน กดเข้ามาก่อน อันล่างเราไม่ใช้เราลบ ภาษาอังกฤษเวลาเราใช้ฟอนต์มันจะสวยเนาะแต่เราเป็นภาษาไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเปลี่ยนฟอนต์เอา ปฏิบัติ เก็บพิมพ์ก็ไปดู ในใบงานที่ครูสั่ง หน้าที่เท่าไหร่ แป๊บนึงนะ ปฏิบัติ รางวัล ความสำเร็จ ปฏิบัติรางวัลเฉยๆก็ได้ ภาพกิจกรรมอ่ะนี่มันใหญ่มากเราก็ย่อคือกดลบเนี่ย เราพิมพ์ไปเลยถ้าขี้เกียจลบก็เป็น80โอ้ยมาละลายอืด เน็ตอืด หรือจะย่อ ตอนนี้ย่อ นะคะ เกียรติบัตรรางวัลความสำเร็จ พื้นส้ม ตัวอักษร รางวัลงองูหาย เราสามารถเปลี่ยนสีได้ มันก็จะเป็นขอบเขียวเนาะ ทีนี้ เกียรติบัตรเราโหลดใส่เครื่องมือถือแล้วใช่ไหมคะก็ไปที่อัปโหลดจากมือถือ เราต้องโหลดเป็นภาพใส่ไปในมือถือก่อนแล้วก็อัปโหลดจากมือถือหรืออัปโหลดจากเครื่อง เมื่อวานครูอัปโหลดไปแล้ว มีเกียรติบัตรละทีนี้อันนี้เราสามารถใส่รูปลงไปนี้ได้เราไปคลิกที่รูป เราเอาเกียรติบัตรใส่ไป ดึงเข้าไป ได้แล้วเห็นไหม อันนี้ Happy Birthday เราก็ไม่ใส่ จะ ลบออกก็ได้ ลบออกไป ตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างเนาะ เราอาจจะบอกรางวัลนี้ก็ได้ ถ้ามันเกิดมันอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็ไปดูชื่อรางวัล รางวัลชมเชย นวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ ชมเชย สร้างสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ นี่เราก็ขยับได้ นี่เอาไปไว้ตรงนี้ หรือจะไม่เขียนก็ได้นะ ทีนี้ ถ้ามันมีมากกว่าก็ไป ที่องค์ประกอบไปที่กรอบครูเคยสอนแล้วอันนี้ใช่ไหม เกียรติบัตรมันจะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆแล้วเนาะ ก็ต้องเลือกแบบกรอบที่มันกว้างๆอ่านออกไม่ขาด นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูจะใส่ตรงนี้ ใส่อีก2อัน พลิก มีพลิกไหม กลับด้านเนาะ ตำแหน่งอันนี้ตำแหน่ง พลิกด้านหนึ่งอะ พลิกซ้าย พลิกขวา เป็นสองอัน ใส่กรอบตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปอัปโหลดเราก็เลือกกรอบ ก็รางวัลที่สอง อ๋อมาอยู่นี่ เราก็ลากลงมา ข้างล่างลงแล้วอันนี้ลบ อุ้ยอันนี้มาแล้ว แล้วก็ไปอีกอันหนึ่งอันนี้ <coughs> ถ้าใครมีเยอะก็ใส่ประมาณ 3-4 อันพอ หรือมีรูปภาพ ตอนรับรางวัลรับถ้วยกีฬาอะไรเงี้ยนักเรียนก็เอามาใส่ได้ เดี๋ยวครูขอใส่กรอบหน่อย มันเป็นตรงอื่นมันเป็น ใส่กรอบใส่ข้างบน เอากรอบใหม่ดีกว่า เอากรอบใหม่ นี่ครูหาในเฟซครูเก็บเซฟไว้ ที่โรงเรียนเราก็มีนะ หาไม่เจอเอาอันนี้ไปก่อน กรอบรางวัล ก็เอารูปมาใส่ไปที่อัปโหลด รูปมาแล้วเราก็ดึงใส่เข้าไป นี่ได้แล้ว นะ เรียบร้อย ทีนี้เป็นขั้นตอนการตกแต่ง ก็ อาจจะเป็น ภาพกราฟิกอะไรอ่ะเป็นกรอบนี้ก็ได้อ่ะ มีอะไรไหมเอาสี เป็นสีดำในกรอบนี้เป็นสีขาวแต่อันนี้เป็นสีดำ โอ้ไม่สวย เอาอะไรดี กรอบสีทอง กรอบสีทองเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ อ๋อมันก็กลืนไปกับสีพื้นเนาะต้องเป็นสีตรงข้ามกัน จะปรับสีพื้นไหมอันนี้ก็ได้ กิตติบัตรรางวัลความสำเร็จ ตกแต่งนิดนึง เป็นถ้วยรางวัลใช่ไหมคะเราก็พิมพ์ไปว่ารางวัล นะคะ เยอะเลย มีทั้งภาพเคลื่อนไหว อันนี้ก็ได้ เราใส่ตรงนี้ก็ได้ จับไว้ตรงไหน ไว้ขอบตรงไหน แบบหนึ่ง จะเอาภาพเคลื่อนไหวไหม ภาพเคลื่อนไหว ถ้วยรางวัล ก็ได้ ตรงข้างล่างจะใส่อะไรดี แล้วก็ดูแบบฟอร์ม ว้าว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 ก็ได้ <laughs> ว้าวว้าว อันถ้วยมาไว้ข้างล่างแล้วกัน มันจะเข้ากับสีขาว ว้าวว้าวอะไรตรงนี้นะ อะไรอีกแล้วแต่เราเลย ที่มันเกี่ยว เกียรติบัตรมีไหมเกียรติบัตร นี่เกียรติบัตรรางวัล ใส่ได้ใส่คำว่าเกียรติบัตรใส่ก็ได้ เราไม่รู้ใส่เอาว้าวๆออกก่อน อุ้ย ว้าวๆออกก่อน อุ้ย ต้องคลิกนี้ นี่ คลิกได้ไหมคลิก อ๋อนี่หมุน ให้เอียงหน่อย รางวัล ความสำเร็จ เกียรติบัตรมีเกียรติบัตรมาด้วย ใส่ตรงไหนดี ใส่ข้างบนก็ได้ ตกแต่ง ต้องสื่อเล็กน้อย ตกแต่งสีนี้มันจะกลืนมากับพื้นเนาะ กดกรอบสีมีสีอะไรได้อีก ไม่สวย นี่แบบว่าเขาแต่งมาให้แล้ว หนูจะเอาอะไรอีกอะ แค่นี้ละมั้งแค่นี้ก็รกแล้ว <laughs> อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กด ส่ง แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ เลือกประเภทของไฟล์ก่อน ดาวน์โหลดเป็น JPEG ก่อน แล้วก็เลือกหน้าที่เราดาวน์โหลดนะคะ เลือกหน้า 5 ตรงนี้เห็นปะแล้วกดดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่งนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้ว เราจะเอา ไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้นะคะ ส่งครูหรือจะแชร์ส่งครูก็ได้นะคะ ส่งมาทางไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่ นะไลน์สร้างอัลบั้มนิดหนึ่งเดี๋ยวหมดเวลาอ่าน คุณพี่ไปตรวจของน้องก่อนของพี่ไม่ได้ตรวจดาวน์โหลดอีกอันหนึ่งอันนี้มันมีวิ่งวิ่งด้วย ก็ดาวน์โหลดเป็น GIF GIF เลือกหน้าที่จะดาวน์โหลดมันมี5หน้าใช่ไหมลูก แล้วก็ แป๊บหนึ่ง เลือกหน้าที่5แล้วกดดาวน์โหลด ต่อแป๊บหนึ่ง กดดาวน์โหลด เมื่อกี้มาแล้วนะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเอาไปปริ้นได้ หรือเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์แล้วก็แชร์ส่งประวัติจะไปสมัครเรียน สมัครทำงานได้หมดเนี่ยค่ะ ได้แล้วเกียรติบัตรรางวัลความสำเร็จเป็นไง โอเคไหม โอเค นะ แป๊บหนึ่ง จริงๆคุณมีรับรางวัลกับครูดีนะ ครูสอนดีเนี่ยของคอมพิวเตอร์ของ ผู้ว่าไม่รู้หารูปไม่เจอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกิฟต์นะคะ แบบหนึ่งมันก็จะวิ่งวิ่งได้แค่นี้ หรือกดแชร์ส่งครูเนี่ยค่ะกดแชร์แล้วก็พิมพ์เมลของครูชื่อเมลอันนี้มันเป็นของครูอยู่แล้วไงเดี๋ยวมันจะขึ้นถามว่าคุณจะส่งในไฟล์ของคุณเหรอ skps.ac.th ก็คือส่งมาที่เมลครูกดส่ง เขียนว่า หน้าที่5เกียรติบัตรรางวัล ใช่ไหมคะ เขียนชื่อเราด้วย วิม2/3กดส่ง เท่านี้เอง ได้แล้ว เกียรติบัตรรางวัล สักครู่ค่ะ ก็กด print screen เป็นไง พอจะทำได้ไหมจ๊ะ โพสต์ส่งเฟซเป็นแล้วเนาะไม่ต้องบอกนะไปที่รูปภาพเหมือนงานชิ้นแรกอะที่เราโพสต์ส่งเฟซดาวน์โหลดลงมือถือแล้วก็โพสต์ส่งเฟซ เป็นไงลูกพอจะทำได้ไหมคะลูก ศิลาสอนรามทำบ้างยัง เข้า Canva ทำงานส่งครูบ้างยัง5หน้า หน้าละ7คะแนน พอจะทำได้ไหมคะ สอนราม ศิลา ตอบครูหน่อยเปิดไมค์ตอบครูหน่อย ไม่ได้ยินโอเค พอจะทำได้นะลูก นะยังไงเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจไลน์ส่วนตัวครูได้แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังของเพื่อนห้องอื่นก็สอนหมดแล้วอันนี้มาสอนซ้ำอีกทีหนึ่งนะคราวหน้าไม่สอนแล้วนะคราวหน้าก็คือสรุปบทเรียน นะคะใครสงสัยก็ไลน์ถามครูแล้วก็มีบางห้องที่เรียนไม่ทันเนาะวันจันทร์หรือวันพุธเนี่ยที่ไม่ได้สอนเนี่ยก็ จะมา บอกแนวข้อสอบแล้วก็จะมาออนไลน์ นะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
อ่า